สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ก็ได้รับรู้กันแล้วนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเมืองไทย หลายเหตุผล หลายคำพูด ที่เราต้องมากรองกันดูแล้วครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น พี่น้องประชาชนก็กลดา ฝั่งที่ชอบใจก็มีนะ ฝั่งที่ไม่ชอบใจฝั่งที่เห็นค้านมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนนะครับ สุดแท้แต่จะคิดไป ถ้าฝั่งไม่ชอบรัฐบาล ก็ออกมาสะใจครับหัวเราะเยาะเย้ยแม้กระทั่งม็อบกะว่าจะสุมไฟต่อว่าอย่างนั้นครับ นัดรวมพลกันอีกแล้ว นัดวันนั้นวันนี้ครับเพื่อจะขย่มรัฐบาลต่อ แต่จังหวะที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมวิพากษ์วิจารณ์บอกดาบหนึ่งดาบสองจนมาถึงดาบสามนี่ครับ เราก็จะได้เห็นแล้วว่ามันมีอำนาจที่ดำมืดอยู่ ไม่รู้ว่าเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าพวกผมตีเรื่องนี้มาตั้งแต่ฝ่ายค้านใหม่เอี่ยมเนี่ยฝ่ายค้านถอดด้ามเนี่ยออกจากการร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นบ่อนนะฮะสายตะกู ซึ่งหลายคนบอกว่าคนไทยมีส่วนร่วมอยู่ ถ้าสาวเข้าไปลึกๆครับ ใครที่ทำเรื่องยึดอำนาจรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันก็จะโยงใยไปถึงด้วย ถึงไม่กล้าให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจต่อไปทำทุกอย่าง ไอ้คนที่สมยอมครับให้ประเทศเพื่อนบ้าน ให้นักลงทุนครับ ไปสร้างคาสิโนอยู่ในที่ทับซ้อน ซึ่งไม่มีใครแหกปากถามหา ซึ่งไม่มีใครจะวิพากษ์วิจารณ์นักครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าเกิดว่าปล่อยรัฐบาลนี้ครับเดินตามสเต็ปมาแก้ไขปัญหาประเทศชาติเนี่ย ก็กลัวว่าเขาจะสาวไปถึงครับ คือพวกผมพูดเนี่ยครับ พูดไปพูดมาครับทีวีอย่างใหญ่ๆครับ จอใหญ่ๆนะฮะเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนพวกผมวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละ นั่นหมายความว่าตีถูกจุด ตีถูกประเด็นครับ เราจะได้เห็น แม้กระทั่ง ฮุนเซนเองครับซึ่งอยู่เขมร นะฮะ ซึ่งอยู่เขมร ก็เป็นเดือดเป็นแค้น เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ ทับซ้อนกันอยู่ครับ แต่คงจะไม่ใช่ผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรหรอก ที่ชี้หน้าว่า นายกทักษิณมีผลประโยชน์ร่วมกันกับฮุนเซนเนี่ยครับ มันเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเท่านั้นครับ มันพยายามชี้หนี จากเส้นทาง ของคนที่จะฮุบประเทศ คนที่จะยึดอำนาจ เอามาครอบครอง เพื่อจะต่อรองซึ่งผลประโยชน์ของตัวเอง เราเห็นได้ชัดแล้วครับว่าการที่ม็อบออกมานี่ไม่เป็นผล ไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้ผมก็พูดเมื่อวานนี้ผมก็พูด คือผมได้ยินข่าวมา 2-3 วันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ยื่น ชื่อรายชื่อรัฐมนตรีต่างๆนี่ครับเข้าไปทูลเกล้า มันก็มีขบวนการ ยึกยึกยักยักครับ ไม่อยากให้รายชื่อพวกนี้ออกมาเร็ว เพื่อผลประโยชน์อะไรผมไม่ทราบ คือไม่คำนึงหรอกครับประเทศชาติจะเสียหายหรือเปล่าครับ คือจะเอาชนะค้าคานครับ ช่วงชิงจังหวะเวลา จนถึงวันนี้ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมา ก็มีการตัดสิน ก็มีการลงมติครับ รับเรื่องของนายกรัฐมนตรีไปพูดคุยกับฮุนเซน ที่จะเจรจากันครับว่าปัญหาชายแดนต่างๆมันมีปัญหา นายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ นายกรัฐมนตรีก็พูดบอกว่า ลุงต้องการอะไรจะหาให้ จะทำตาม เขาก็บอกอยู่แล้วว่าลุงต้องการที่จะเปิดด่าน นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ตรงกัน แต่ด้วย ไม่ว่าจะเหตุผลต่างๆครับ มันต้องตกลงกันก่อน ว่าจะเปิดด่านกันยังไง มันหลายขั้นตอนไม่ใช่ว่าขั้นตอนเดียว แต่ก็มาจับมาประเด็นพวกนี้ก็มาพูด เพื่อจะเป็นประเด็นครับ เพื่อจะด้อยค่านายกรัฐมนตรี นะฮะ เอาแล้วครับประเทศไทยมีศักดิ์มีสี นายกรัฐมนตรีจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับผมถาม ในรูปแบบการเจรจามึงจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ฮุนเซนมึงจะเอาไงกับกูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไอ้ฮุนเซน มึงกวนตีนกูมากนะ ตอนนี้มึงพูดจากับกูดีๆหน่อยได้ไหม เอาอย่างนั้นเหรอครับ ในบทบาทการเจรจา มันไม่ใช่เจรจากันหน้า สถานเริงรมนะฮะ นี่การเจรจาระหว่างประเทศ เจรจากันระหว่างประเทศ มันก็ต้องมีหลักการในการเจรจา แต่นี่ฮะ มันเป็นขบวนการที่จะล้มล้างรัฐบาลโดยแน่ชัดครับ ต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่งครับชัยโยโห่ร้องกันเลยตอนนี้ และพี่น้องประชาชนเขาก็ถามบอกว่าเอ๊ะ ทำไมคดีแบบนี้มันเร็วเหลือเกิน เขาเปรียบเทียบไปถึงคดีหัวสว ทำไมองค์กรอิสระต่างๆไม่หือไม่อือ และบางส่วนก็ ยกคำร้องไปแล้ว เขาถามมาหลายครั้งหลายครา องค์กรอิสระต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นต้นทางจนถึงมาถึงปลายทางนี่ครับ เมื่อไรจะฟ้องเมื่อไรจะร้อง เมื่อไรจะส่ง หลักฐานต่างๆครับ เข้ากับการพิจารณาสักทีครับ เพราะว่าขบวนการที่ไปยื่นร้องนายกรัฐมนตรีนี่ครับ เขาก็โดนร้องเหมือนกัน คือถ้านายกรัฐมนตรีครับยื่นแม้กระทั่งพีรพันธ์ แม้กระทั่งหลายๆคนครับก็บอกว่ามีมลทิน ไม่สามารถยื่นได้เป็นคณะรัฐมนตรี แต่สวครับผู้กลั่นกรองกฎหมาย ผู้ที่ยกมือ อยู่ในวุฒิสภาครับเพื่อแก้ไขกฎ บ้านกฎเมืองนี่ครับ ที่ไปที่มาพี่น้องประชาชนยังกังขาอยู่เลยครับ เดินผ่านใครก็เหม็นหึงไปหมด เพราะว่ามาโดยมิชอบ มาโดยที่มีเงื่อนงำครับ พี่น้องประชาชนก็ถามบอกว่าเอาประเทศมันเป็นแบบนี้เหรอ ผู้ที่ให้ความเชื่อถือครับ ผู้ที่จะให้ความยุติธรรมให้กับสังคมเนี่ยครับมันเป็นแบบนี้เลยครับนี่เป็นคำถามของพี่น้องประชาชนนะ ผมไม่ได้ถามเองครับ หลายคนโทรศัพท์มาหาผมบอกว่าหนุ่มเสรภูมิมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ผมก็บอกเลยว่าประเทศไทยมันเป็นแบบนี้มานานแล้ว ประเทศไทยมันลุ่มลุ่มดอนดอนแบบนี้มานานแล้วครับ ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองได้ครับ เขาเรียกว่ามันเป็ดง่อยมานานแล้ว ท่านจะสังเกตบอกว่าถ้าพวกนี้ครับ หรือเป็นพรรคพวกอยู่กับผู้มีอำนาจมี เขาเรียกว่า สามารถให้คุณให้โทษใครได้ครับ มันก็อยู่ได้นาน มันก็อยู่แบบไม่ระหวาดระแวงอะไรเลยครับ อยู่แบบสบายว่างั้นเถอะ ไม่ได้สะทกสะท้านทำอะไรก็ได้ กูจะอ้างอะไรก็ได้กูจะทำอะไรก็ได้ครับ ไม่ได้เกรงกลัวฟ้าดินเลย นั่นหมายความว่าความเชื่อใจความมั่นใจของไอ้พวกโจร500พวกนี้ครับ ไม่ได้สนใจเลยครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นภายในประเทศไทย ไม่ได้สนใจเลยว่าประเทศชาติมันจะอ่อนแอประเทศชาติมันจะขาดความเชื่อมั่นจากนานาอริยประเทศ ไม่เคยสนใจจริงๆครับ บริบทนี้เราจะได้เห็นล่ะครับว่าการที่รับเรื่องนี้ครับ รับเรื่องร้องของสวเนี่ยฮะ แล้วสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ครับ สังคมได้เห็น มันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับ มันเป็นมาหลายครั้งแล้วครับ ถ้าพวกนี้มันไม่เอา ใครก็แล้วแต่ที่ขวางทางมัน มันจะไม่ไว้หน้าเลยครับ และมันก็จะไม่คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติที่จะพึงได้มาเลย คือแสวงหาอำนาจอย่างเดียวครับ ผมทำรายการกับพี่นักเลงโบราณเขาบอกว่าจ้างม็อบนี่มันไม่เท่าไหร่หรอก อย่างเก่งก็100 ล้านครับ แต่ก็เกิดว่าเขาเปลี่ยน แนวทางไปจ้างอย่างอื่นล่ะ ถ้าเปลี่ยนแนวทางไปจ้างอย่างอื่นใช้เงินน้อยกว่านี้ไหม เจรจาง่ายกว่านี้ไหม ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันครับ มันเป็นเวรกรรมของประเทศอยู่นะ ที่มีคนพวกเขาเรียกว่าบัวเหล่านี้ ที่อยู่ใต้น้ำใต้ตม ที่ไม่มองโลกเลย ที่ไม่ยอมขึ้นมาสูดอากาศหายใจมาผลิดอกออกผลครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเชยชมได้เลยครับ นั่นหมายความว่า บัวเหล่านี้ครับ มันก็อยู่ในสภาพนี้แหละ แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยครับเขาโหยหา เขาอยากเห็นดอกบัวเนี่ยครับ ได้ออกช่อออกดอก เพื่อจะได้เชยชมมั่งครับเพื่อจะได้ดีอกดีใจมั่งครับ แต่ปรากฏว่า คนเหล่านี้ไม่คิดอย่างนั้นครับ คนเหล่านี้คิดว่าจะเอาผลประโยชน์ของตัวเอง เอาพรรคพวกของตัวเองมาเป็นหลักมาเป็นผู้ บงการประเทศ คือเห็นประเทศนี้ครับ เป็นแหล่งทำมาหากินแล้ว กูไม่สนใครใจใครทั้งนั้นครับ พอกูเห็นช่องโหว่ช่องว่างของ กฎหมายครับกูก็จะเอากฎหมายช่องโหว่ช่องว่างของกฎหมายเนี่ยแหละครับมาทำมาหากิน มันชัดเหลือเกินครับว่า มันมีขบวนการ รอที่จะไล่งับไล่กัด ผู้ที่มาบริหารที่ไม่ใช่พวกตัวเอง มันแย่งชิงครับ ชิงจังหวะจากคนชิงทุกอย่าง มันไม่คำนึงจริงๆครับ ว่าประเทศชาติมันจะเสียหาย สังคมโลกเขาจะมองยังไงครับ รับลูกรับช่วง ฉะนั้นแล้วเป็นที่แน่ใจแล้วก็ว่า ขบวนการไม่ว่าจะเป็นนอกประเทศ จนถึงในประเทศ ที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับมันมีไอ้พวกชาติหมา ไอ้พวกสันดานหมาครับ คอยที่จะแทะเล็มประเทศอยู่ครับ คอยที่จะเขาเรียกว่ากัดกินประเทศอยู่ ไอ้คนต่างประเทศพูด คนในประเทศครับ หอนรับกันเป็นแถว รองับ ว่าเขาจะพูดอะไร เขาจะทำอะไรครับ แล้วมาด้อยค่าประเทศตัวเองครับอย่างน่าไม่อายครับ โอกาสนี้นะเราจะได้เห็นว่า ไอ้คนที่รักประเทศชาติจริงๆครับ หรือไอ้พวกที่ออกมารักประเทศชาติจนน้ำลายไหลเนี่ยฮะ เราเห็นชัดแล้วครับว่า มันมีขบวนการ ตั้งนานแล้ว ที่พยายามหยุดยั้งหยุด ลังประเทศไทยครับไม่ให้เดินต่อ ไม่ให้เจริญรุ่งเรือง มันเป็นประเทศ ที่เขาเรียกว่า มีบาปอยู่ในตัวหรือเปล่าผมยังไม่ทราบครับ ที่จริงประเทศไทยเนี่ยครับมันจ่อความเจริญมาหลายครั้งอยู่แล้ว เหมือนเห็นลำไรอยู่ครับ เห็นประตูความเจริญลำไรอยู่ครับแต่ไม่ไปถึงสักทีครับ ไม่สามารถที่จะบรรลุ ประโยชน์ของประเทศชาติได้สักทีครับ พอจะเจริญรุ่งเรืองมาหน่อยครับมันก็มีอำนาจพิเศษแบบนี้ครับมาหยุดยั้งมาสกัดกั้น มาดึงขามาถ่วงขาไว้ครับ มันแน่ชัดเหลือเกินครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ครับ เราได้เห็นแล้วว่า ขบวนการครับนิติสงครามมันเกิดขึ้นแล้วครับในเมืองไทย ไม่ได้หยุดได้หย่อนครับมันยังไม่ได้ลดลาวาศอกมันยังไม่ได้ลดอำนาจอะไรทั้งสิ้นนะ มันยังคงเปลี่ยมเต็มเปี่ยมครับพี่น้องประชาชน70กว่าล้านคน แบ่งเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลครับกึ่งหนึ่งครับ กึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนั่นหมายความว่าฉันทานุมัติของพี่น้องประชาชนค่อนประเทศ ที่จะตั้งรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาครับแต่มีคนไม่กี่คนมีองค์กรอิสระไม่กี่ตัว กลับมาขย่ำรัฐบาลที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชน แต่ก่อนครับอำนาจเผด็จการมา ยึดอำนาจมา กลับเป็นตามองไม่เห็น เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ครับ ทั้งที่อำนาจนั้นครับมาผิดด้วย ไม่ได้มาถูกเลยครับ ยึดอำนาจ รัฐประหารมานะครับผิดขัดรัฐธรรมนูญ 100% ครับแต่อำนาจพวกนี้ครับกลับไปเห็นดีเห็นเยอะเห็นงามครับกลับไปเห็นชอบ ไปสยบยอมกับเรื่องแบบนี้ครับ ผมถึงบอกว่า อำนาจต่างๆมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วครับ ไอ้สิ่งที่บอกว่าน่าจะผิดนะ แต่กลับไม่ผิดครับ ไอ้สิ่งที่เราเห็นบอกว่ามันน่าจะถูกมันน่าจะได้ไม่มีอะไรนะกลับเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับ ฉะนั้นเราจะเชื่อใครได้ล่ะครับ เราจะหวังอะไรได้ เหตุการณ์วันเมื่อวานนี้ครับเราเห็นอยู่แล้วว่า มันเป็นการเริ่มต้นหรือเปล่า หรือมันจะดึงประเทศชาติถอยหลังไปอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ ต้องเก็บไปคิดนะครับ ผมบอกว่าในเส้นทางของการเมืองอย่าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวครับผมพูดอยู่ตลอดเวลาและผมเตือนอยู่ตลอดเวลา ผมอ่านเกมการเมืองมาเนี่ยครับตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาแล้ว สมัยแรกครับ นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีผมอ่านเกมการเมืองไม่เคยผิดเลยครับ แล้ววันนี้ ผมก็ย้ำชัดอีกทีหนึ่งว่าผมก็ไม่ผิดอีก ผมออกคลิปก่อนด้วย ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้ครับ เราไม่สามารถเชื่อใจใครได้เลยอย่างที่ผมว่าครับ แต่การต่อสู้ต้องต่อสู้ต่อไปมาต่อสู้ต่อไปแน่นอนครับ มันไม่มีอะไรที่จะมาห้ามคนที่รักประชาธิปไตยหรอก ในเมื่อเรายังไม่ชนะยังไม่เบ็ดเสร็จครับเราจะยอมเสียเลือดเสียเนื้อนะครับทาแผ่นดินมันก็จะเป็นอะไรไปครับเพราะว่าพวกเราทำมาแล้วครับ ดังนั้นครับ ผมได้บอก FC ผมไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการของพี่หนุ่มโคราช หรือรายการในช่องผมเองครับ เราจะไม่ถอยสักก้าวเดียวครับ กูจะสู้กับมัน กูจะสู้กับมึงจนถึงที่สุดจนชีวิตจะหาไม่ ฝากไว้แค่นี้ละครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ